ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมไทยจะพาไปทำบุญฉลองครบรอบคล้ายวันเกิดหลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับผมชมไปร่วมกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมประธานฝ่ายงานวันนี้ก็คือคุณเบนนามสกุลฮิตเชอร์นะครับผม อ่านนามสกุลผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับคุณเบนครับ
นะโอโปเช
ครับขณะนี้หลวงพี่ก็ใจดีได้แจก
นะลูกศิษย์วัดคนแรกตั้งแต่
อ่า สตังค์นะครับเพื่อเป็นทุน
สามสิบปีก่อนพูดง่ายๆหลวงพ่อ
การใช้จ่ายการใช้สอย
น้ำฝนสามสิบสองพรรษา
ให้กับญาติโยมที่มาร่วมบุญวันเกิด
สามสิบสองพรรษาพรรษานี้
หลวงพี่น้ำฝนวันนี้นะครับผม
โอโปเชก็สามสิบปี
ครับ
นะสามสิบปีคู่บารมีหลวงพ่อพูนผู้ความกตัญญูของหลวงพ่อน้ำฝน หลวงพ่อ เจ้าคุณ วินัยเวทีด้วยนะครับ ขณะนี้คุณเบญจวรรณลิเตอร์
ดูนะครับดูนะครับอย่าให้วนนะครับอย่าให้วนนะครับอย่าให้ใครมาเติมนะครับ
ของป่าป้าแดงศรีราชา
ครับขณะนี้คุณเบน ก็ได้แจก
ชลบุรี
เป็นทุนการศึกษาหรือเป็นทุนเพื่อ
นิสารักษ์ดาตระกูลจนาสิงห์วงศรี
จับจ่ายใช้สอย
พี่ช้าง
เล็กๆน้อยๆคนละสองร้อยบาท
จาก สุราษฎร์ธานี
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อน้ำฝนจะเรียกว่าพี่ช้างพี่ช้างอยู่เสมอ
ในชุมชนพี่น้องในชุมชนบริเวณใกล้เคียง หรือบริเวณภายในวัดด้วยนะครับผม
เพราะว่าเป็นพี่ที่อยู่ในดวงใจของท่านมาโดยตลอด
อนุโมทนาสาธุร่วมกับคุณเบนด้วยนะครับ
นะครับต้องขอขอบพระคุณครับ อ้าว ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องมาสับหน้าสับหลังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่าน
จะได้รับคนละสองร้อยนะครับคนละสองร้อยนะครับ
ผู้ ที่เข้า รับปัจจัยสองร้อยบาท นะสองร้อยบาทจากคนดีคนใจบุญ นะครับในโอกาสวันคล้ายอายุวัฒนมงคลห้าสิบสองปีของหลวงพี่น้ำฝน นะแจกในวันคล้ายอายุวัฒนมงคลห้าสิบสองปีของหลวงพี่น้ำฝนนะครับ แล้วก็แจกทุกคนด้วย นะครับแจกทุกคนเดี๋ยวชุดต่อ
ครับขณะนี้คุณเบนก็ได้ถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับผมที่พี่เพื่อนๆ อนุโมทนาสาธุร่วมกันกับคุณเบนนะครับวันนี้วันเกิดของหลวงพ่อนะครับ
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้คุณเบนก็ได้นำ ดอกไม้พวงมาลัย เพื่อกราบไหว้ ขอพรจากพระมารดาของ
วันคล้ายวันเกิด
หลวงพี่น้ำฝนนะครับพระอาจารย์
พี่น้ำฝน
เจ้าวาดวัด
สิบสอง
ไผ่ล้อมนะครับผม เพื่อขอพรเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว อนุโมทนาสาธุร่วมกับคุณเบนด้วยนะครับ
ขอบารมี
หลวงพี่น้ำฝน
คุณแม่บุญส่ง
หรือพระอาจารย์วัดไผ่ล้อมเจ้าวาดก็จะได้นำ
คุณสุนทรสุวรรณ ได้โปรด
การกล่าว
ปกปักรักษา
คำอวยพร จาก
ข้าพเจ้า
พระมารดาของ
และหลวงพี่น้ำฝน
หลวงพี่น้ำฝน
มีแต่ความสุข
พร้อมๆกันนะครับผม
จะคิดจะนึก
ชมร่วมกันครับ
จะสืบทอด พระพุทธศาสนา ขอจงมีแต่ความสำเร็จ ตามความมุ่งหมาย ทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
เออ
พี่เป็นคุยพูดอะไรหลวงพ่อหน่อย
ฮะ
ให้พรหลวงพ่อหน่อย
อ่าอ่าเนี่ยอ่าเนี่ยเอออันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยอ่าอ่าให้พรนี่เออ
อ่า อ่า ให้พรหลวงพ่อหน่อยให้พรพระพี่ชายหน่อย
เออยังไม่รู้เรื่องเลยให้พรอะไรอ่ะ เออ
เอาสดๆเลยเนี่ยเออ
เอออ่า
สดๆเลยครับ
อ่าถ่ายถ่ายด้วยอ่ะ
เอาแบบไม่ตั้งตัวอ่าแบบไม่ตั้งตัวเนี่ย
ไม่ได้ต้องเอาพวงมาลัยมาก่อน
อ่าพวงมาลัยมาก่อนอ่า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 
อะไรด้วยมีพวงไอเนี่ยมะลิเกลียวอ่ะเกลียวเกลียว
อ่ามาลิเกียวดูดิอยู่ไหนอ่าอ่า
ลังโกมาพี่โอ
ยังไม่หมดค่ะ
ไม่ต้องห่วงมีเยอะมาก พ่ออาจนี่ลูกลูกหลวงพ่ออาจเขา เมียน้อยหลวงพ่ออาจเขา
อันนี้ว่าพี่เบน
เออนั่นแหละสวยเลยนั่นแหละอ่า อ่า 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 พูดเลยอ่าสามสองหนึ่ง
ครับ
วันนี้เป็นงานมงคลเป็นวันดีค่ะวันที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบห้าสิบสองปีของหลวงพี่น้ำฝน อันนี้น้องสาวบุญธรรมค่ะถือเป็นบุญวาสนาที่ในปีนี้ได้มีได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับหลวงพี่ แล้วได้ยืนอยู่เคียงข้างร่วมร่วมกับกัลยาณมิตรและก็คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านจนกระทั่งบริวารทุกๆคนที่ดูแลหลวงพี่ที่ณวัดไผ่ล้อมแห่งนี้ ถือว่าเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติ ให้กับ น้องสาวบุญธรรมคนนี้ แล้วก็พี่น้องครอบครัวชินพันธ์และ ญาติพี่น้องครอบครัวสุนทรสุวรรณ ในฐานะที่โยมเป็นน้องสาว โยมมีความปลาบปลื้มปิติแล้วก็ดีใจในทุกๆครั้ง กราบขอพรขอให้หลวงพี่ มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพระบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหลานๆตราบนานเท่านานค่ะสาธุ
อ่า
สาธุสาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
พุรที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ จงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาให้แก่ พวกท่านทั้งหลาย น้องเบญจวรรณลิเทอร์พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกท่านก็จงมีแต่ความสุขอย่างที่ได้ให้พรอาตมาภาพก็ขอพรเหล่านั้นกลับไปสู่ตัวพวกท่าน อีกเช่นกันขออำนวยพรครับ
สาธุ สาธุ
เขาเรียกว่าช็อตสด
เออเรียบร้อยนะ
สด
ไม่มีสคริปต์นะ ไม่มีสคริปต์ต้องเล่นทีเผลอ
ไม่
เรียบร้อย
ไม่สะดุด
อ่า
เราก็ล่ำลากราบลาหลวงพี่
อ้าว ไปโชคดี
แล้วหลวงพี่ต้นล่ะคะ
พี่ต้นอยู่เนี่ยเมื่อกี้อยู่นี่ไง
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ
กราบ นมัสการ
พี่ต้นไปไหนอ่ะ
ขณะนี้ก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย
ไอ้ไอ้แล้ว
หลวงพี่น้ำฝนก็ได้ทักทายกับคุณเบนซึ่งเป็น
พี่ถามอะไรอ่ะ และนี่คือ
ไหนอ่ะ
น้องสาวบุญธรรมและ
ถามอะไรอ่ะ
พระนุเทรานุเถระ
ที่ว่า
อ๋อ
ที่เป็นเพื่อนของ
เฮ้ยโลโก้ เนี่ยวันเกิดเขาเนี่ย
พวงมาลัยพี่เอกผมอ๋อ
พี่น้ำฝนด้วยนะครับผมเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมครับผม
เออ
พร้อมกับญาติ สาธุชนศิษยานุศิษย์ทุกท่าน
ย่าเขาอุตส่าห์ศรัทธา
ได้เข้ามาเติมเต็มหรือ
คนในเทศ คนในเทศที่พัทยานะไป
อวยพร
พี่ถามอนุญาตเหรอคะ
ไปดิ
ฉลองพิธี คล้ายวันเกิดหลวงพี่น้ำฝนด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม
อ้าวเป็นไรไป
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อน คำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตังค์ใช้โชคดีตลอดปีตลอดไป สาธุสาธุ
มีซอฟส่งวิดีโอมาปักนี้ก็หายไปแล้วเรียบร้อย
สาธุ
ที่
You say that I'm psychotic,
ไม่ใช่สัก
but then you like it like that.
หายป่วยหายไข้อ่ะ
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I'm